มันก็จะใช้เวลา ดังนั้นก็บรรดาศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องเอานี่ก็ จะได้เอารายชื่อรายนามถ้าใครได้ยินแล้วก็ขึ้นมาประเคนเลยเนอะ
อ๋อ มันนั่น เราเรามันจะเข้าแก่มาละ โอ้ยมีเงินนอนแบบลูกนี่
ประวัติเบื้องต้นอีท่านของสีก็จะเล่าไข่ปันวัดเฮากับพามันก็มีบะปง
ครูเป็นลูกก็ครูเด้งตอนนั้นเรา
ก็ครูอยู่
เด้งด่า
อุ้ย
บ่เด้งบ่เด้งเนี่ย น่าจะเด้งเลย
ก็ซ้ำมาเป็นอันลูกพ่อครูแล้วเป็นดีอินโด
ก็เด้ง
แต่เล่าไข่ปัน จื่อว่าพ่อเท่งแผงกำ พ่องสีซึ่งเป็นดีไข่โห ถ้าเป็นอีแม่ท่านชื่ออายังโพดออกปากแต่ลากลิ้นมาโอ เป็นดีไข่ถามไข่โหเป็นว่าพ่อเต็มกาจา
พระครูปัจจุบันนี้นะ
เต็มยัง เออ
พระครูกิจจาธิคุณ ธีระ
ท่านพระโคกิจจะทิคุณอันนี้ก็มีบทช่วยกันไว้กันสา ก็ที่อยู่ในวัดในวาท่านได้นำมาไว้สาที่นี่วัดปากลองได้เป็นคนดีร่วมสามัคคียังมีงานครั้งนี้ ว่าอีแม่ทำร้อยเซน อะไรเนาะ
ก็เต้งก็เป็นลูกดินเหล็กนักทำเอกเป็นนักเต้นนาครับเป็นชื่อกันที่บิดาเพิ่นเขียนมาเขียนว่าพ่อคุณเต็งนะ
อ๋อคุณเต้
มาพบกับแม่มั่งแก้วจันจะบอกคือนายมาแบบใจกำเล่นนะชื่อพ่อชื่อว่าพ่อเต็ง แม่มั่งแก้วจันนะ
อันนี้ชื่อคนมาเก่าแต่น้องแม่มั่งนี่นะ
เอาคนเก่าแม่มั่งแม่มั่งแม่มีอ่ะ
อ๋อ มั่งแม่สีสุด
แม่มั่งแก้วจันก็คือนายน้องเนาอะแม่ของเจ้าเกิดวันที่สาวสามนะเป็นตู้ของศีลของธรรมวันที่สาวสามมีนานอเจ้าอะเกิดเมื่อศูนย์เจ็ดพอดีคือตัวพอผีจังเอาชื่อเจ้า
แม่มั่งนี่เนาะ
แม่มั่งแม่มั่ง พ่อเต็ง
ก็คำว่ามั่งก็มั่งมีสีสุข อันนี้ว่าจะเล่าใครปั บ่ต้องได้ไปเนี่ยไปทำตึงมันชื่อว่าแม่มั่งบ่ต้องไปฮิบ่ต้องไปหาตึกอย่างกันจะมีความมั่งคั่ง
แม่มั่ง
อันนี้พ่อเด้งแม่มั่งมันก็ตึงดีตึงงาม
พ่อเด้งไม่ใช่พ่อเด้งพ่อเด้งนี่
โอ้พ่อเด้งถูกมาเจ้า
พ่อเด้งกับเราเด้งตลอดตลอดเนี่ย
พ่อเด้งไง พ่อเด้งแม่มั่งอันนั้นแล้วว่าคนแก่คนเขาช่วยกันไว้กันซาบัดเดี๋ยวมาบวชได้เป็นครูบาพี่น้องศรัทธาไว้สาตึงบานทัดจัดนั้นจะมีลูกกี่คนเป็นตนเป็นองค์มาอยู่ที่นั้น เอง อะไรเนาะ
ก็ทำบางทีก็มาได้เขียนบอกพ่อก็มาออกมาข้ามาให้หันสี่สิบตาป้าห้าสิบตาปังหกบุญความรักรักเอาเป็นที่ ถ้าจะอู้กันละที่แม่จันนะบอกคนนะมาอู้กันที่นี่แม่มั่งแก้วจันนะของเฮาก็นี้เปิ้ลเกิดปีเฮิงนะเดือนนะ
แม่มั่งแก้วจันนี่เนาะเนาะ
แก้วจันนะสกุล
อ๋อ
มาเดียวประวัติของเจ้าอาวาสปีนี้เด็ดขาดเกิดวันที่สามสามมีนาคมศูนย์เจ็ดแห่งจำเจ้าเมืองปานว่ากันอย่างนี้อยู่บ้านเลขที่สองสี่ห้าสามได้จะอู้ฟังต่อน้ำจากหนึ่ง
เอาแต่ว่าพ่อไปเทศจนจบนี่เนาะ
เอาไปเรื่อยๆเลย อะไร
มาบอกกับเพียวมาแรกที่แล้วมาโซที่นี่มันเต้มาเป็นอย่างอยู่มาได้ปากล้องเป็นจริงเป็นจังเป็นดีให้ถามมันจะอย่าแม่นก็
เออ
บ้านปากล้องบ้านเฮาบอกไก่พี่น้องทั้งหลายตึงแม่ตึงพ่อ มันก็จะจะแม่นก็ที่บ้านปากล้องไอ แสน
พอนี่กันเนอะแม่แม่นะจ๊ะ
แม่นก็แม่น
เออบ้านปากร้องเนี่ยเป็นคนปากร้อง ตลอด
ท่านมาจากไหนเมืองเหนือเมืองใต้พี่น้องในไว้พี่น้องในสาได้พร้อมใจกันเดิมพี่น้องศรัทธาหลั่งไหลกันมาประวันต้นต้นอีน้องห้องสีต้นจะเล่าไก่ปันคนเฮาบ่หามันบ่นี้บ่ปน
โอ้กันมันฟังเล็กแปดสิบเอ็ดเลขบ้านนั้นนะ
อ๋อ
จำเตอะแม่ยอดสูภาเลขบ้านนาแปดสิบเอ็ดนอนเจ้า
เจ้า
อยู่บ้านล้องตำบลน้ำดิบมีเครดิตที่เป็นตู้เจ้าว่าเป็นอามาเภอเดิมเภอเบอกน้องเนาป่าสัง อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนท่านเป็นตนบุญคู่กันทนทมมาที่ว่ามือกบลมกบลงยกประถมสี่ในเต้าอันนะที่โรงเรียนกระบ้านปากล้องเป็นพี่เป็นน้องหูจักกันทั้งนั้น
อันนี้จบประถมสี่
ประถมสี่ที่ปากล้อง
อ๋อ
ไปต่อที่อื่นก็
จบประถมสี่กันที่บ้านปากล้องห้องสี่จะขอล่องตึงอย่าเล่าใครปันมาเดี๋ยวมาเป็นพระสงฆ์ผู้นำเขาจะได้จัดการสร้างวาสร้างวัด มาสร้างและก็แปลงวิหารเด้งลั่นจัดการอันใดก็มีนะเป็นมั่งเจ้าเข้ามาอยู่ในวัดได้สร้างกุศลนาสวนบุญ
แต่ก่อนมันมีเรื่องป สี่ก็เลยจบที่ป สี่ก่อนไปต่อแผน
ก็เมื่อจะกดจบป่าโถมสี่มาวันนี้จะเล่าใครปัน มันยากนักเหมือนกัน พี่น้องก้อยฟังเสียงคำเออบอกว่าพี่น้องศรัทธาหลังไหลกันมาท่านครูบาเป็นจัน
เรียนจบป สี่เขาบอกว่าจากเน็ตเรียนจบป เจ็ดไปต่อกันแทง
อ๋อต่ออยู่
ที่จะบอกแม่เสื้อชุดแดงบอกคือกันให้มาเนื้อไอ้น้องเนา เลยจบป่าถูกเจ็ด ไปสมาเล็กแต่เรา เป็นคนแก่คนเก่าครูประถมเจ็ดโรงเรียนป่าซัง
อ๋ออันนี้จบมเจ็ด
ครับแม่ละ
ประถมเจ็ด
อ่า จบป่าตุ่มเจ็ดโรงเรียนป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนพอท่านเป็นคนใจบุญเฮียนเก่งเมื่อรุ่นมาเก่งตั้งกายจะบอกคือตัวพ่องทีคุณนายบอกใครต้องบายอย่ามาตั้งตั้งตา
อ๋อจบประถมเจ็ดแหละ
ดี อะไรนะ
จบประถมสี่ไปต่อประถมเจ็ดมาอย่างมันเน่พี่น้องวงศา พร้อมใจก็ไม่ออกสักทาตีได้นำมาตึงเฮาตึงเอ จะเอาตั้งบุญกุศล บอกว่าอะไรอีพ่ออีแม่ได้พร้อมใจกันตึงเฮาตึงแก่และจะแห่ไปในดังได้
ไปจบที่โรงเรียน ไล่ลงประถมเจ็ดเนาะ
จะจบคำป่าถมเจ็ดพ้นอายังมาเน็ตและจะต่อไปไหน ผ่องศรีน้องเต็มบ่เข้าใจว่าจะไปตังใดที่หันที่นี่กว่าจะได้เป็นเจ้าครูบาเมื่อสมปรารถนาที่ท่านมาวัดนี้ แหละนะ
ถ้าว่าของดีมันจึงดีเลิศล้ำมาตกน้ำมันก็จมบ่จุ่มนะท่านไปขอก็ว่ามัทธายมบอกคือนายจำไว้เนื้อเจ้าว่าอยู่ที่กระจังหวัดกระปูนนะบอกตัวลืมลืมแต่เก้ายกว่าหกเนื้อนายน้องเงาพอสอสองเจ็ดมาปอดู
อ๋อกะเจ้า
มาบอกไปเฮียนมัธยมหกท่านก็จบมีทักมีผี สองพันห้าร้อยสามเจ็ดพอดีบอกของที่เปิ้นเฮียนเมื่ออันมาอยู่ที่ทิศไว้ทิศสมองท่านสมองทองเฮียนได้ทั้งเงา
เรียบร้อย
ครับ
จบตรงนี้นะเจ้า
ดี มาแล้วนะ
ประเดี๋ยวได้ยังกันไปจนหมดผมหกจะเล่าใครปันจบหกจบเจ็ดอันป่าจูบันจะไปดูจะไปนานและเปล่งฝาโต๊ะเจ้า กว่าจะได้เปล่งโคบาและสมปรารถนาและศรัทธาแต่เราซึ่งก็จะทำสายของคนเฮาที่ตามต่อเจ้า นั่นละไป เขาก็จะทำกันไปติ๊กติ๊กตึงบ่ฮือใดมีเรื่องประวัติของตนก่อนที่จะได้มาบวชเป็นองค์ท่านรับนิมนต์ไปที่หันที่นี่ ได้รับอันการศึกษาจ้างจะมีปริญญากี่ชั้นก็นิ่ง อี และโลด
และบรรพชาวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสามแปดนั่นนาอุปสมบทกระที่ต่อมา ถวายราชกุศลเนเจ้าวาเนื่องการในราชพิธีถวายความดีเป็นต้นเป็นเก้าก็เป็นประวัติพระสงฆ์องค์เก่าคนแก่คนเฒ่าก็เคย
อ๋อประเดี๋ยวนี้จบมาหมดแล้วเนาะ ยังกะยังกะ
มาเดี๋ยวประวัติท่านยังมีอยู่อีป้าอีปู่จะมาลู่อู้กันนา
ว่าจะได้แหละ
ตามที่เปิ้นพิมพ์ขึ้นถามจะเล่าให้ฟังกำหน่อยกำหน่อยก็เดียวกะละอ่อนจะขึ้นมาบทสองพ่องเดียขายทองอายุปลายขึ้นโล
เจ้าอาจะมียังก่อนโอ้ประวัตินี่นะแต่มันเป็นบล็อกบล็อกเป๊ะเพราะไม่ได้อ่านน้ำมันตั้งแต่เจ้า
พอตึง มาตาม
วัดโท โอกโอกเจ้าไม่โอก
โอกอย่าอกเยอะอกเถอะ
โอกเถอะโอกเถอะ ว่าจะเล่พอดอดังเสือนะกูแช่ก็ตีพออยู่ฮะน่ะ
มันเก็บแว่นตาประจับ
อ๋อจ้ะ
ถ้าแว่นตาดีๆก็ไฟไหม้เห็นแล้ว ตีก็บักให้ดา
ไฟไหม้บ้านมันไอ้ยังหายแซ่บหมด
ตีก็บักให้ดาตาก็บักให้ดีเนาะ
เออเอ้ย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 
มาเตี้ยแม่ อย่างหมูฟังเตี้ยไม่เหตุผลจ้างซอเนี่ยมาซุกหมวกเนาะจ้างซออย่างใช้แว่นตาใช้แว่นตานี่พอเราพอคิดได้
อ่า อ่า
อ่าพอเข้าใจได้หรือว่าตีบักให้ดาเนาะ
เจ้า อ๋อฮะ
ตีบักให้ดา
ตาบอกให้ดี
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
คนเรามันเท่ามามีสภาพเนาะ
เจ้า
เพิ่นว่าสูงและต่ำดำและขาว ยาวและสั้นมั่นและคอนนอนแล้วบ่ลุกเป็นคุกแล้วบ่ลูกเฮวเนี่ย
เอา
มันหลายอย่างโลก
ไอ้ยังก็ก้าวมานะก็
สูงและต่ำ
สูงแล้วก็ต่ำ
อย่างเฮาเนี่ยบางทีเขาเลิกทหารร้อยหกสิบแปดสิบ
ไอ้เนี่ย โอ้
เขาเข้าเข้าหลังกองลงกองลงเนี่ยต่ำลงต่ำลง
อ๋อ
ต้องวงต้องเหรียญบาทแล้ว
เจ้า
สูงและต่ำดำและขาวนี่ก็มันยากเนาะ
เออ
ผมเขาเนี่ยแต่ประเดี๋ยวมันแน่กันละ ถ้าเจอผมดำเปลี่ยนเป็นสีแดง บึ้งก็เปลี่ยนสีชมพู
เขาย้อมเนาะ
เออถ้าอย่าไปทำงานกัน้นะ
โอ สูงแล้วต่ำ ดำแล้วขาว
ยาวและสั้น
ยาวแล้วสั้นนี่คืออย่างอะ
สาย
ว่า
สายตาสายตา
อ๋อสายตา
แต่ก่อนนี้เฮ้ยรถมากูหันรถชอบน้อยเนี่ยเอาไปแทงเลขอ่าเจ้าก็ได้แต่
อ๋อ อ๋อยาวแล้วสั้นนี่นะ
ยาวและสั้น
โอ้
มันละคร อันนี้มันมาเมื่อรู้และเมื่อก่อนเด้อ
อันอย่าง
นะ
รับไหว
ยาวและสั้นยาวและสั้นนี่สายตาเนาะ
เออ
มันละครก็คือเกี้ยว
อ๋อมันมั่นแล้วเวลามันจะเท่าแก่มาแล้วมันคอน
แล้วก็นอนแล้วก็ลุกแหละ
โอ้ยนอนเหมือนลูกนี่
น้อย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 เก่งขึ้นเก่งขึ้นอ่ะ
อ๋อนอนเหมือนลูกนี่คนตาย
ไปแล้วกลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่ได้ คนแล้วนะ
เออ
เที่ยวนอนแล้วลุกนะ
เจ้า
ฟังเพลงเด้อ
เออ
ไป กำลังโชว์ผู้พันอยู่ กำลังจะอัดอยู่
อ๋อ อ๋อยังไม่ได้ออกเพื่อนเนาะ
เออมาออกเรื่อง
กำลังจะอาดอยู่อย่างก็ไปแล้วไปนี่เลยเหรอ
เออ ไป ไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่ได้ ในโลกนี้
เห็นแล้ว
เกิดแก่เจ็บตายไปทุกที่
ก็คือลุงใจเฮา
ตราบชั่วชีวีเช่นนี้แน่นอน
ตั้งใจใดเตชะธัมโม ตั้งนะโม
อ๋อ
สูงแล้วต่ำดำแล้วก็ขาว
แล้วก็ต่อ ท่านฮอตั้งใจใดศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะแล้วก็ในคน
ยาวแล้วก็สั้น มันแล้วก็คอ
เป็นเจ้าภาพ
ถึงคราวหลับตา
สามร้อย ห้าสิบบาท
ได้เวลาพักผ่อน
ก็จะเอามาหมด
ลูกโอนกองกรได้ย้อนขึ้นมา
ก็เอาก็ต้องใช้เวลา
อ๋อ
ดังนั้นก็บรรดาศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องเรานี่ก็
อนิจจังทุกขังอนัตตา ท่านพระองค์ทรงว่า
จะได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม
อา
ถ้าใครได้ยินแล้วก็ขึ้นมาประเคนเลยเด้อ
ยุไข ไต่เต้าเติบโตมาจนใหญ่
ก่อนอื่นนั้นก็ขอเจริญพรเรียนเชิญพ่อหลวงน้ำแสงแก้วบุญเรือง
ก็เข้าของไปทั้งนายและคุณ
มาประเคนหนัง
นะ
โอ้เนี่ย
รถ
ไอ้ได้เป็นไอ้ได้เป็น
โอ้เนี่ย
แล้วก็พ่อ
เนี่ย
อ๋อ
คำอินวันเดอ
ไอ้ไอ้เนี่ยอยู่รอดเนาะ
เออแม่
ได้ประเคน
แต่หมดอย่างปีนี้ไปหมดอย่าง
ถังน้ำมัน
ลูกจะหล่อพ่อจะรวย
แล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่ได้ยินเอ่ยชื่อเอ่ยนามมาประเคนเลยเด้อ
เมื่อถึงคราวไข้ป่วยมาแล้วจ้ะ นี่แฟนเพลง
พอเลย
สูงเมื่อจำไม่ได้ลูกจะหล่อพ่อจะรวย
ประธานสงฆ์ในวันนี้ท่านพระครูสฤษดิ์สารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าอาวาสวัดหนองผาขาวก็ขอเจริญพรเรียนเชิญท่านอาจารย์
เมื่อถึงยามไข้ป่วยด้วยมาถึง
อ๋อ
ท่านนายกมงคล
ไต่เต้าเติบโต
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบ
มาครั้งหนึ่ง ก็แตะเต่งตึงจงเจงจ้องตาย
ได้ประเคน ถังน้ำมันพร้อมกันนี้
ก็แตะนี่เป็นของตกเตียวก็
ตอนแตะตอนแตะแล้วก็เต่งตึง
เต่งตึงแล้วนมกับใหญ่ก้นกับใหญ่นะ
อานางทิพวรรณ
อ๋อ
เห็นไหมก็ตรงเจงอยู่เอง
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
แต่น้อยก็
แล้ว
น้ำดิบ
น้อยนั่นเนาะ
หมายเลขที่สองแล้วก็ต่อมาเลยเด้อ
แล้วก็ต้องตายเนาะ
ก็แตะเต่งก็แตะเต่งตึงจงเจงจ้องตาย
แล้วก็ท่านรองนิรามรทันสม รองนายกองค์การบริหารส่วนตอง
อันนี้ยังไม่ได้อัดที่ยัง
อันนี้บาเชื่อ
องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบ
มาแต่กำลังเนาะ
ร้อยพันเป็นปีอยู่
ท่านเฉลิมเกียรติชัยประพจน์ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบ
ไอ้พันมาซอตัวกันนี่นะแต่เราคำเดียวก่อน
ท่านธนเดช
ไปฉีดยาก่อนก้นแล้วเป็น
ทางประธานองค์การบริหารส่วนตำบล
เป็นฝี
ฮะ
น้ำดิบ
เป็นฝี
แล้วก็บรรดาศรัทธาญาติโยมที่
คนเป็นฝีนะ
เป็นฝี
ได้ รายชื่อรายนามแล้วก็
คนเราธรรมดาเนาะ
มาประเคนเลย
ข้าวแสลงแก่ชรามาบาหนึ่งก่อหนึ่ง
ได้เนาะ แล้วก็ขอเจริญพร
แต่มาพูดถึงประวัติของท่านระดับ
เอง
ประเดี๋ยวนี้ท่าน
พ่อหลวงมาเป็น
โมปัจจุบันนี้นะ
คำคุณรอย
ก็คือท่าน ธีรกิจ
ท่านนางวันแสง
จาที่คุณ ปิญญา
ธีรกิจเนาะ
ได้รับ
อ่า
แม่ตองคำมาเป็น
อ่ะเจ้าปีทำกรรมโอ้เจ้าละ
เอาหมดแล้วกันประเด็นเนี่ย
จิตมาเป็น
เออเปิดพัดลมนะ
ใจ
หมดอย่างดีนะ
เปิดหรือยัง
พร้อมจาก
เปิดละ
ใจ
อ่า เจ้าของก็เปิดด้วยกัน
ท่านนิรันดร์บัวนาสา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ท่านจะ
ฮะ
ลำพูน ร้อยตำรวจ
ไม่ไปละ
จินดาเวชศักดิ์